ครั้งหนึ่งที่เกิดพายุฝนคะนองอย่างรุนแรงทำให้ผู้คนได้รับความเดือดร้อน ท่านได้ใช้นิ้วชี้ไปที่พายุ และพายุนั้นก็สงบลงในทันที หลวงพ่อโชติผู้ดับพายุด้วยปลายนิ้ว หลวงพ่อโชติผู้ได้รับฉายาผู้ดับพายุด้วยปลายนิ้ว เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความกล่าวขานถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และพลังจิตที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังจากเรื่องราวความสามารถในการควบคุมธรรมชาติ โดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่ท่านชี้พายุให้ดับลง และความสามารถอื่นๆที่เหนือธรรมชาติ หลวงพ่อโชติท่านมีนามเดิมว่าเล้งนามสกุลเมืองไทย เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ของท่านเริ่มต้นเมื่อท่านเสียชีวิตในวัย 45 ปีในชาติก่อน ท่านได้มาเกิดใหม่กับพี่สาวที่มีชื่อว่าเหรียญ โดยมีชื่อว่าโชติ สิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นเมื่ออายุครบ 16 ปี มารดาได้นำท่านไปบวชเรียนกับพระอาจารย์ดุล อตุโล เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ระหว่างบวชเรียนนั้น ท่านสามารถอ่านหนังสือขอมกัมพูชาได้โดยไม่ต้องเรียนรู้ เพราะท่านระลึกชาติได้ว่าเคยเรียนมาแล้วในชาติก่อน และยังจดจำเรื่องราวต่างๆในชาติก่อนได้อย่างดี หลวงพ่อโชติหรือพระเทพสุทธาจารย์ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดชิราลงกรณ์นวรารามวรวิหาร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนพระอริสริยยศแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมารีในขณะนั้น ฉายาดับพายุด้วยปลายนิ้ว ฉายาอันโด่งดังนี้มีที่มาจากเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ หลวงพ่อโชติแสดงอิทธิฤทธิ์ควบคุมธรรมชาติได้อย่างน่าทึ่ง เล่ากันว่ามีครั้งหนึ่งที่เกิดพายุฝนคะนองอย่างรุนแรงทำให้คนได้รับความเดือดร้อน ท่านได้ใช้นิ้วชี้ไปที่พายุ และพายุนั้นก็สงบลงในทันที เหตุการณ์นี้สร้างความประหลาดใจและศรัทธาให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของฉายาผู้ดับพายุด้วยปลายนิ้ว นอกจากนี้ยังมีการเล่าขานถึงความสามารถอื่นๆของท่าน เช่น การเขี่ยก้อนหินให้เบาเหมือนสำลี และการระลึกชาติ รวมถึงการหยั่งรู้เรื่องราวในอนาคตได้ล่วงหน้าหลายสิบปี ความเข้มขลังวัตถุมงคลของท่าน วัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติได้รับความเคารพศรัทธาเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากประสบการณ์และอิทธิฤทธิ์ผู้ที่ได้บูชา หลวงพ่อโชติเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้า มีวิชาอาคมที่เข้มขลัง ทำให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้างหรือปลุกเสก มีพุทธคุณครอบคลุมในหลายด้าน เชื่อกันว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลท่านมักจะมีประสบการณ์แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ เช่นอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ร้ายแรง มีความคงกระพันชาตรี ทำให้ผู้บูชาพ้นจากคมอาวุธ หรือสิ่งที่เป็นอันตราย เมตตามหานิยม ช่วยเสริมสร้างเมตตา ทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู เข้าหาผู้ใหญ่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู เชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมด้านโชคลาภ การค้าขาย การเงิน และความรุ่งเรืองในชีวิต พลังจิตของท่านยังเชื่อว่าสามารถป้องกันผู้ที่บูชาจากสิ่งลี้ลับ อัปมงคล และคุณไสยต่างๆ วัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติจึงเป็นที่เสาะแสวงหาในหมู่นักสะสมและผู้ที่ศรัทธา เพราะความเชื่อในพุทธคุณที่เกิดขึ้น พลังจิตอันแก่กล้า การปฏิปทาของท่านนั่นเอง หลวงพ่อโชติผู้ได้รับฉายาผู้ดับพายุด้วยปลายนิ้ว เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรื่องราวของท่านนั้นถูกกล่าวขานถึงพลังจิตและปาฏิหาริย์อันเหนือธรรมชาติอย่างมาก เรื่องราวเหล่านี้แม้บางส่วนจะเป็นที่รู้จัก แต่ก็มีอีกหลายอย่างหลายมิติที่คนทั่วไปอาจยังไม่เคยได้ยิน เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาในหมู่ลูกศิษย์ของท่าน เรื่องราวที่คนยังไม่รู้จักเกี่ยวกับหลวงพ่อโชติที่อาจจะมีการเล่าขานในวงจำกัด นอกเหนือจากการดับพายุด้วยปลายนิ้วแล้ว หลวงพ่อโชติเป็นที่เล่าขานถึงความสามารถพิเศษอื่นๆ ที่แสดงถึงพลังจิตอันแก่กล้าของท่าน ซึ่งบางเรื่องอาจไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายนัก การระลึกชาติหรืออย่างรู้อนาคต เรื่องราวการระลึกชาติของท่านนั้นค่อนข้างเป็นที่รู้จักแล้ว แต่รายละเอียดที่ว่าท่านจดจำเรื่องราวในชาติก่อนได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถอย่างรู้เหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้าได้ถึง10 ปีนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่น เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก การที่ท่านสามารถทำนายเหตุการณ์สำคัญต่างๆได้อย่างถูกต้อง ทำให้ลูกศิษย์และผู้คนผู้ใกล้ชิดเชื่อมั่นในพลังญาณของท่าน การควบคุมธรรมชาติและพลังงาน นอกจากเรื่องดับพายุแล้ว ยังมีเรื่องเล่าถึงความสามารถที่ท่านได้ควบคุมสิ่งที่ไม่น่าควบคุมได้ การเขี่ยก้อนหินให้เบาเหมือนสำลี หรือทำให้วัตถุบางอย่างมีน้ำหนักเปลี่ยนไป ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสภาพของสสารด้วยพลังจิต มีเรื่องเล่าว่าหลวงพ่อโชติสามารถอย่างรู้ถึงปัญหาความเดือดร้อนของลูกศิษย์ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าท่าน สามารถให้คำแนะนำช่วยเหลือได้ตรงจุด โดยที่ลูกศิษย์บางคนยังไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ ซึ่งแสดงถึงกระแสจิตที่ท่านสามารถรับรู้ได้ แม้ท่านจะมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่ท่านก็มักจะปลีกวิเวก ไม่ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ พยายามหลีกเลี่ยงตำแหน่งต่างๆ เรื่องเล่าเหล่านี้มักจะมาจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ใกล้ชิด ที่เห็นถึงการปฏิบัติอันบริสุทธิ์ของท่าน ประสบการณ์ของวัตถุมงคลหลวงพ่อโชติกับผู้ที่ได้ใช้แล้ว วัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติเป็นที่ยอมรับและเลื่องลือในพุทธคุณที่เข้มขลัง ผู้ที่ได้บูชาหรือพกพาต่างก็มีประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์มากมาย ซึ่งมักถูกเล่าขานต่อกันในหมู่ศิษย์และนักสะสมพระเครื่อง ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย อุบัติเหตุเฉียดตาย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับผู้ที่พกพาสายสิญจน์ เหรียญหรือพระเครื่องของท่านแล้วรอดชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรง เช่นรถชนพลิกคว่ำหรือถูกยิง ถูกแทง แต่กลับไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยอย่างไม่น่าเชื่อ บางรายเล่าว่ารอดพ้นจากการถูกทำร้าย หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยเชื่อว่าเป็นเพราะพุทธคุณวัตถุมงคลที่หลวงพ่อโชติปลุกเสก วัตถุมงคลของท่านยิงไม่ออกฟันไม่เข้า แม้จะไม่ใช่เรื่องควรทดลอง แต่ก็มีเรื่องเล่าในอดีต ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ว่าวัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี บางคนถึงกับเชื่อว่าสามารถทำให้ยิงไม่ออกหรือฟันไม่เข้า ด้านเมตตามหานิยม ผู้ที่พกพามักจะรู้สึกว่าตนเองมีเสน่ห์เมตตา ผู้คนรอบข้างให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือ หรือได้รับความนิยมชมชอบเป็นพิเศษ ทำให้การติดต่อสื่อสาร การเจรจา หรือการเข้าหาผู้ใหญ่เป็นไปได้อย่างราบรื่น ประสบการณ์ในด้านค้าขาย ด้านโชคลาภ เมื่อพกวัตถุมงคลของท่าน การค้าขายมักจะดีขึ้น มีลูกค้ามากขึ้น หรือมีโอกาสทางธุรกิจที่ไม่คาดคิด มีบางรายที่เชื่อว่าเมื่อบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติแล้ว การเงินจะดีขึ้น มีช่องทางในการหารายได้ ได้รับโชคลาภที่ไม่คาดฝัน บางคนเล่าว่าการพกพาวัตถุมงคลของท่าน ช่วยในการเจริญก้าวหน้า ได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา หลวงพ่อโชติคุณสัมปันโน แห่งวัดชิราลงกรณวรารามวรวิหาร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องเรื่องพลังจิตและอภิญญาสูง แม้ท่านจะไม่เน้นสร้างวัตถุมงคลจำนวนมากนัก เนื่องจากท่านเชื่อว่าตราบใดที่ยังไม่สามารถดับกิเลสหมดสิ้นได้ เครื่องรางของขลังก็ยังไม่บริสุทธิ์พอ เป็นที่เสื่อมเสียแก่พระพุทธศาสนาได้ แต่กระนั้นวัตถุมงคลที่ท่านสร้างและปลุกเสกนั้น ก็เป็นที่ต้องการได้รับความนิยมอย่างสูง จากประสบการณ์ผู้ที่บูชาได้รับ วัตถุมงคลที่สำคัญและโดดเด่นของหลวงพ่อโชติ เป็นที่นิยมกล่าวขานถึงพุทธคุณความเข้มขลัง จะมีหนึ่งก็คือ พระปกใบมะขามนิรันตราย รุ่นปี 2506 ความโดดเด่นถือเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่หลวงพ่อโชติเริ่มปลุกเสกอย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจกจ่ายแก่ญาติโยมในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมารในขณะนั้น เสด็จมาทรงสร้างวัดวชิระลงกรณวราราม พุทธคุณของท่านมีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและนิรันตรายสมชื่อพุทธคุณครอบคลุมด้านปกป้องอันตรายต่างๆทำให้ผู้ที่พกพาอุ่นใจถือเป็นวัตถุมงคลที่หายากและเป็นที่ต้องการอย่างมากเนื่องจากจำนวนการสร้างไม่มากนักเป็นรุ่นแรกที่ท่านตั้งใจปลุกเสก รุ่นที่สองเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อโชติรุ่นต่างๆความโดดเด่นเหรียญรูปเหมือนของท่านถือเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลยอดนิยมเพราะมีรูปเหมือนของหลวงพ่อโดยตรงซึ่งเชื่อกันว่ามีพลังจิตและพุทธคุณของท่านจะถ่ายทอดมายังเหรียญได้อย่างเต็มเปี่ยม พุทธคุณครอบคลุมพุทธคุณหลายด้านได้แก่ความแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมและโชคลาภมีเรื่องเล่าถึงประสบการณ์ ผู้ที่พกพาเหรียญรุ่นต่างๆของท่านแล้วรอดพ้นจากอุบัติเหตุและได้รับโชคลาภการงานเจริญก้าวหน้า เหรียญบางรุ่นอาจมีการสร้างในโอกาสสำคัญเช่นฉลองอายุครบหรือพิธีพิเศษต่างๆซึ่งได้รับความนิยมเป็นพิเศษโดยเฉพาะเหรียญที่จัดสร้างขึ้นในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และได้ทำการปลุกเสกเอง นอกจากเหรียญและพระปกใบมะขามแล้ว หลวงพ่อโชติอาจมีการสร้างพระเนื้อผงหรือพิมพ์ขนาดเล็กอื่นๆบ้างซึ่งวัตถุมงคลเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันโดยเฉพาะองค์ที่ผ่านการปลุกเสกจากท่านโดยตรงพุทธคุณมักเน้นพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดเป็นหลัก ข้อสังเกตเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติจำนวนการสร้างอย่างที่กล่าวไปข้างต้นหลวงพ่อโชติไม่ได้เน้นการสร้างวัตถุมงคลจำนวนมากท่านมุ่งเน้นการปฏิบัติธรรมและเผยแผ่พระธรรมคำสอนเป็นหลักดังนั้นวัตถุมงคลของท่านจึงค่อนข้างหายากมีราคาที่สูงในตลาดพระเครื่องความเข้มขลังของวัตถุมงคลของท่านจากพลังจิตอันแก่กล้าและภูมิธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนาน เรื่องราวการระลึกชาติและการควบคุมธรรมชาติของท่าน ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นในพุทธคุณของวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตให้ เนื่องจากวัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมและหายาก การตรวจสอบความแท้จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจบูชา การศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ โดยรวมแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อโชติที่เป็นที่นิยมและโดดเด่นที่สุดคือ พระปกใบมะขามนิรันตรายรุ่นแรก และเหรียญรูปเหมือนของท่านในรุ่นต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์จากผู้ที่บูชาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงพลังพุทธคุณอันเข้มขลังของพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยอภิญญารูปนี้